ทีนี้มุมมองของทางด้าน YLG Gold Futures จะมองว่าอย่างไรนะฮะเราจะไปพูดคุยกันนะครับกับทางด้านของคุณฐิภานววัฒนทรัพย์นะครับซึ่งอยู่ในสายกับเราตอนนี้ครับสวัสดีครับคุณฐิภาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพัชระ
พันสี่เมื่อไหร่ทะลุฮะ
ก็เร็วๆนี้นะคะ ราคาทองคำน่าจะมีการพยายาม test อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถือว่าเป็นแนวต้านทางจิตวิทยาด้วยเหมือนกันถ้าสามารถทะลุ
ครับ
พันสี่ร้อย ได้ ระดับต่อไปที่เราน่าจะมีโอกาสเห็นก็ใกล้ๆ พันสี่ร้อยสามสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ครับผมคือตอนนี้นะฮะในส่วน Commodities ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีหลังจาก คิว อี ออกมานะฮะ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าอย่าง
จะมีอะไรอะไรมาหนุนอีกไหมจะมีอะไรมาหนุนอีกไหมฮะ
ก็ปัจจัยตัวอื่นก็จะเป็นข่าวโดยทั่วไปที่ออกมากกว่าค่ะคุณพัชระอย่างสมมติว่าอาทิตย์นี้ข่าวสำคัญก็จะเป็นเรื่องของการประชุม จี ยี่สิบ นะคะก็จะต้องดูผลออกมาว่าจะเป็นยังไง
ครับ
แล้วก็ภายในอาทิตย์ก็จะมีเป็นพวกตัวเลขการเอ่อว่างงานตัวเลขการจ้างงานอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นข่าวประมาณนี้ แต่ว่าจะสังเกตดูได้ว่าอาทิตย์ที่แล้วค่ะคุณพัชระที่ข่าวตัวเลขการการจ้างงานออกมาค่อนข้างดีนะคะเมื่อเมื่อวันศุกร์ที่แล้วตัว
ครับผม
non farm payroll แต่กลายเป็นว่าราคาทองไม่ได้ลดลงมามาก
ฮะ
คือเพราะว่าทั้งที่ตัวเลขดีออกมามาก ราคาทองคำมีการย่อลงมาแค่นิดเดียว แล้วก็ไปต่อ ดังนั้นก็จะเห็นได้ว่าข่าวที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับราคาทองตอนนี้ก็ยังเป็นเรื่องของตัวที่พอเป็นข่าวของ
อืม
คิว อี ที่เป็นเงิน inject เข้ามาในระบบ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าถึงแม้ว่าข่าวเล็กๆน้อยๆจะออกมาโชว์ว่าเศรษฐกิจสหรัฐดี แต่พอเป็นข่าวภาพใหญ่ที่โชว์แล้วยังดูไม่สวยเท่าไหร่ ก็เลยยังน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ผลักทำให้ราคาทองคำยังน่าจะพยายามได้ต่อค่ะ
อืมครับผมนะฮะคือตอนนี้เนี่ยนะฮะในส่วนของราคาทองเองแม้ว่าจะเข้าสู่ช่วง overbought มาสักพักใหญ่แล้วแต่ด้วยปัจจัยภายนอกและมหภาคต่างๆเนี่ยมันยังดูไม่ค่อยจะสู้ดีนักเพราะฉะนั้นการเก็งกำไรก็ยังมีอย่างต่อเนื่องได้
ค่ะ
นะฮะทีนี้ต้องระมัดระวังมากน้อยขนาดไหนผมกำลังมองว่าในส่วนของเดือนพฤศจิกายนนี้อาจจะเป็นช่วงที่พักฐานหลังจากขึ้นไปทดสอบไฮใหม่
เป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าเราต้องดูนิดนึงอะค่ะว่าอย่างภายในอาทิตย์นี้เอง
อืม
หรือว่าภายในวันนี้เองนะคะทองคำน่าจะพยายามขึ้นไป test แถวแนวต้านสำคัญนะคะ คือระดับที่พันพันสี่ร้อยเหรียญ
ครับ
ถ้าสมมติว่าสามารถเบรกได้ก็น่าจะขึ้นต่อได้อีกหน่อยหนึ่งแล้วหลังจากนั้น
อ่า
ก็เชื่อว่าน่าจะต้องมีการย่อลงมาบ้างเหมือนกันนะคะ ดังนั้น
ครับ
แต่ถึงถ้าจะเป็นย่อก็ยังสำหรับนักลงทุน Gold Futures เองเราก็ยังไม่เน้นให้เกิดเปิดกลยุทธ์การ short ถ้า short นี่ก็คือต้องรับความเสี่ยงได้ค่อนข้างมาก เพราะว่าถ้าเราดูในแง่ของมหภาคอย่างที่คุณพัชระบอก
ใช่
โดยรวมเนี่ยมันยังเป็นบวกสำหรับราคาทองคำ
ครับผม
ดังนั้นกลยุทธ์ช่วงนี้ถึงถ้าเป็นย่อก็ยังแนะนำให้ทยอยสะสม long position
ครับ
และทุกครั้งที่ rebound กลับขึ้นมาด้านบนก็ขายทำกำไรค่ะ
ถ้าอยากเพิ่มความดันของเลือดเนี่ยก็ย่อ take short ภายในวันสั้นเท่านั้นแหละ
ค่ะก็ภายในวันหรือข้ามวันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
intraday กันไป
แต่แต่ว่าอย่าปล่อยให้มันนานเกินไป เพราะว่า
อืม
ถ้าดูโดยรวมขนาดนี้แล้วก็ยังเป็นบวกสำหรับราคาทองคำแต่ว่าหลายคนก็จะเริ่มเปิด short position บ้างแล้วนะคะ ถ้าเห็นจากนักลงทุนหลายๆท่านทยอยตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
อืม
เพราะว่า
ครับ
หลายคนก็มองว่าระดับนี้ถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างสูงแล้ว ถึงจะไปต่อก็ไปต่อได้นิดนึง ก็เชื่อว่าน่าจะต้องมีการย่อลงมาค่ะ
อืม จนกระทั่ง real demand มาในช่วงปลายปีไปเลย
ค่ะก็ถือว่าช่วงนี้ก็ก็เริ่มทยอยมาบ้างแล้วนะคะ
นะฮะ อืม
พวก real demand ก็จะเป็นพวกฝั่ง jewelry ที่อย่างช่วงนี้อินเดียเองก็เริ่มเป็นเทศกาลการแต่งงานค่ะ
ครับผมนะฮะเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณฐิภาครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ YLG Bullion Gold and Futures นะครับก็ติดตามกันได้นะฮะใครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามกับทางด้านของคุณมนหรือคุณฐิภาได้นะครับ